ทุกคน สวัสดีสวีดัตอีกรอบ แต่ว่าหนูมาแป๊บเดียวนะ มาแบบ ไม่เห็นหน้าด้วยอะทำไมมืดเพราะว่าอยู่บนรถค่ะ หนูเรียนร้องเพลงเสร็จแล้ว แต่ว่าหนูมาแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆ เจอกันรอบสองใช่ ไปไว้ที่ไหนไม่ได้เพิ่งเรียนร้องเพลงเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับค่ะ หน้ามืด หนูว่าหนูก็ออกจะเห็นหน้าตัวเองชัดมากเลยนะ เอาดีๆ ทำไมไม่จ่ายค่าไฟเออ นั่นน่ะสิ หนูก็ว่างั้นแหละ หิวอ่ะ ทุกคนหิวไหม รอบแรกไม่ว่างมาดู แต่ว่าหนูหนูไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะ มาแบบมืดๆใช่ เพราะว่าเราสวยในที่มืด มือถือต้องมาแล้วเปล่ากำลังคิดอยู่ว่ากินอะไรดี หิวจิแป๊บเดียวเองเหรอ ใช่ มาแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวสุดๆ กำลังวิดคาร่าอยู่เลย คือแบบเมื่อกี้ได้ดูแค่รอบเดียวเองอยากดูอีกรอบอะอยากดูอีกรอบแบบอีกรอบอีกรอบบะหมี่กึ่งเหรอ อีกแล้วเหรอ เหมือนจะหมดเพราะว่าช่วงนี้กินเยอะเกินไปในส่วนของบะหมี่กึ่ง เมื่อกี้เรียนร้องเพลงไปใช่ไหม เรียนร้องเพลง อ่า เพลง Stage หนูบอกเลยแอบ spoil stage วันเกิดพี่มามิง คือมันแบบ Amazing อะแบบ คือทุกคนจะไม่มีทางได้เห็นพี่มามิงเต้นเพลงนี้ที่ไหนอีก เลย พูดเลย เรียนกับใครบ้างเรียนกับพี่มามิง เรียนกับฟ้าใส เรียนกับแชมพูค่ะ ที่เมื่อกี้แอบเมาส์กันไป เมาส์ครูเมาส์ทุกคน ข้างหน้าเป็นเหรอ คนมันเยอะมากเลยนะสิ โอ้ยหิวอ่ะ หิวสุดๆ หิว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 แบบหิวสุดๆ เรามาเพื่อแค่หิวแล้วเราบอกแค่นี้ ทุกคนเสื้อวันเกิดหนูอะจะปิด pre-order แล้วนะคะ ยังไม่ได้กดสามารถกดได้นะ อย่าลืมนะ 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 โอเคไหม หาอะไรทานด้วยนะได้เลย ทุกคนเห็นหนูใช่ไหม เอาไว้เจอกันนะทุกคนหนูมาแค่นี้แหละ <laughs> คุ้มค่าที่จะขับรถกลับไปกลับจากกรุงเทพไหม หนูบอกเลยว่าแบบคุ้มมากๆ แล้วทุกคนก็อยากที่จะแบบอยู่ต่อเพื่อขอดูต่อขอโชว์อีกรอบหนึ่งได้ไหม stage นี้ พูดเลย ดึกแล้วทานของเบาๆไก่ทอดพิซซ่าชาบูว่าวันนี้เพิ่งไปกินพิซซ่ามาด้วย ร้านข้าวหน้าเป็ดเปิดปิดกี่โมงเหรอ เออ เหมือนจะสักสี่โมงห้าโมงเย็นเปิด แล้วก็ปิดดึกดึกห้าทุ่มประมาณนั้น พี่แล้วเรียบร้อยเลิศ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  ทุกคนไม่เห็นหน้าหนูหรอ แล้วหนูก็ไปถ่ายรูปมาด้วยนะ แบบนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ว่า มันก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ แบบ แวบแวบจิ๊กจิ๊กจิ๊ก จิ๊ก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  feel นี้ แล้วเดี๋ยวจะแต่งรูปแล้วเอามาลงให้ดู ตอนนี้หนูมีประเด็นคือหนูอะไม่ได้ไม่ได้ใช้กล้องตัวนี้นานแล้วไม่รู้ว่ามันแบบแชร์รูปยังไง หนูต้องไปหาวิธีใหม่ เพราะว่าแอปที่เขาแบบใช้แชร์ มัน ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไง อัปเดตไปไกลแล้ว มี อุ้ย น่ากลัวนะเนี่ยตัวสีเขียวๆ รอดูรูปเลยได้เลยไว้รอดูนะ มาแค่นี้แหละ แล้วเราก็จะไปแล้ว ไปมาขายของ ปุยบุยนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูในวันเหงาๆของไข่หวาน และเอาไว้เจอกันอุ้ยเห็นหน้าแล้วนิดนึง <laughs> บ๊ายบายนะคะ ไปเจอกันนะ จุ๊จุ๊